สวัสดีค่ะ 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 หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะ หลายสัปดาห์แล้วนะคะ ที่ไม่ได้ พามาชมบรรยากาศนะคะ ข้างนอกนะ ข้างนอก <laughs> ก็คือเมื่อสองสามวันที่แล้วนะคะ อากาศเป็นบวกนะคะ อากาศบวกหนึ่งองศาค่ะ อากาศบวกหนึ่งองศาก็สามารถทำให้หิมะละลายได้นะคะ หิมะละลายไปหน่อยหนึ่งนะ หน่อยหนึ่ง เมื่อหิมะละลายนะคะ มันก็จะกลายเป็นน้ำเนาะ มันจะกลายเป็นน้ำ เมื่อหิมะละลายมันก็จะกลายเป็นน้ำนะคะ แต่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มันติดลบนะ อากาศติดลบ หิมะที่ละลายเป็นน้ำนะคะ มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งเนาะ มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง นี่ <laughs> เนี่ยเราก็เดิน เดี๋ยวจะให้ดู ยวบลงไปนะคะ เวลาเราเดิน ยวบลงไป <laughs> หิมะข้างล่างมันยังกลวงอยู่นะคะ ยวบลงไปอย่างนี้นะคะ เดินลำบากนิดนึงนะ ก็ แต่วันนี้นะคะ วันนี้ติดลบหนึ่งองศาก็ไม่ค่อยหนาวนะ ไม่ค่อยหนาวนะ ก็สามารถใส่แจ็คเก็ตบางๆแบบนี้ได้นะคะ ท่านผู้ชม ก็จะเดินค่อนข้างทุลักทุเล <laughs> จะพาเดินดูรอบๆนะคะ ว่าตรงเนี้ยมันหิมะมันยังหนาอยู่ หิมะมันยังหนาอยู่นะคะ เวลาเดินก็จะดังสวบสวบสวบ ข้างล่างมันยังเป็นหิมะอยู่นะ มันยังละลายไม่หมด <laughs> ก็คือมันติดบวก ติดบวกบวกหนึ่งแค่วันเดียวเอง เออ หิมะละลายนิดนึง เออ แต่ถ้ามันเป็นบวกหลายวันก็ จะละลายหมดนะ อันนี้มันมันเป็นบวกแค่วันเดียวเอง <laughs> มันก็เลย ละลายไม่หมดนะคะท่านผู้ชม เวลาเดินก็จะยากนิดนึง <laughs> โอ้ <laughs> นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไม ไม่ค่อยออกจากบ้านมาถ่ายคลิปวิดีโอนะ เพราะว่ามันเดินลำบากเนาะ <laughs> อากาศมันเย็นไง ลบหนึ่งองศาก็อากาศดีสดชื่นนะคะ ไม่หนาวนะ ไม่หนาวมาก ลบหนึ่งองศานะคะวันนี้ ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะนะคะ จะให้ดู รอยกวางนะ รอยกวางนะคะ มาเดิน มาตามรอยกวางอยู่นะคะ ถ้ารอยใหญ่ๆแบบนี้กวางใหญ่นะ กวางมูสนะคะ แต่ เราอยากเจอมากกวางมูสอะแต่เราไม่เคยเจอมันเลยค่ะ เพราะว่า มันไม่มากลางวันเนาะมันมาแต่กลางคืนตอนที่เรานอนแล้ว กวางใหญ่อะอยากเจอมาก แต่ไม่เคยเจอ มาตั้งหลายเดือนแล้วยังไม่เคยเจอเลย แต่กวางเล็กอะเจอบ่อย กวางเล็กเจอบ่อยมาก เออ มันจะมาเดินมาหน้าบ้านเรานี่แหละ หน้าบ้านหลังบ้านอะมันเดินทุกวัน เออ กวางเล็กอะมันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยกลัวคน มันจะมาให้เห็นบ่อยๆ แต่กวางใหญ่อะมันฉลาดไง กวางมูสอะตัวใหญ่ๆ มันฉลาดมันก็จะไม่ค่อยมาให้ ก็ มาดูนะคะ หลังจากที่หิมะละลายนะ ละลายแค่วันเดียวค่ะ ละลายวันเดียวก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะ หิมะก็ยุบไปหน่อยนึง เห็นไหม ตรงเนี้ยมันมันมันแข็งแล้วนะ มันกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ตรงนี้นะคะ มันกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อ เดือนที่แล้วมันกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว แต่เมื่อเมื่อสองสามวันก่อน มันกลายเป็นน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นบวกนะ บวกหนึ่งองศา แค่บวกหนึ่งองศาหิมะก็ละลายแล้วนะคะ หิมะก็ละลายกลายเป็นน้ำแล้ว แต่ว่าไม่ได้ละลายทั้งหมดนะ ข้างล่างมันยังมีน้ำแข็งอยู่ ละลายเล็กน้อย เพราะว่ามันติด มันเป็นเป็นบวกแค่วันเดียว เออ เป็นบวกแค่วันเดียว เห็นไหม ละลายนะคะ น้ำละลาย น้ำ น้ำแข็งละลาย หิมะละลาย เราก็จะเดิน เนี่ย เวลาเราเดินมันก็จะ เดินลำบากนิดนึงเนาะ เนี่ย ว่าหิมะมันยุบ มัน มันยุบลงไปไง เออ รองเท้าเราอ่ะมันยุบลงไปครึ่งหนึ่งเลย เห็นไหม เวลาเราเดินมัน มันก็จะเดินลำบาก ว่าข้างล่างมันยังหิมะหนาอยู่นะคะ มันละลายนิดเดียว เนี่ย ดูขาเรายุบไป ดูใกล้ๆขาเรายุบไปครึ่งหนึ่งเลย <laughs> เออ ขาเรายุบไปครึ่งหนึ่งมัน มันค่อนข้างจะเดินลำบากนะ เวลาเราเดิน เนี่ย มันจะเสี่ยง หวบ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ หวบ เนี่ย <laughs> มันก็จะยุบลงไปเลยนะคะ มันค่อนข้างจะเดินลำบากนิดนึงเนาะ เพราะว่า ตรงนี้นะ มันเป็นหิมะตกมาแบบซ้ำๆซากๆอะ เห็นไหม ตรงนี้ยุบลงไปแบบ ถึงเกือบถึงเข่าเลยนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าหิมะมันตกซ้ำๆซากๆเป็นรูโหว่เลย เพราะว่าดึงไม่ขึ้นแล้วทีนี้ เห็นไหมคะท่านผู้ชม <laughs> ดึงเกือบไม่ขึ้น เป็นรูเลย <laughs> ดึงเกือบไม่ขึ้นนะ หิมะมันลึกจัด หิมะมันหนาไง เนี่ย ก็จะเป็น หิมะละลายวันหนึ่งมันก็จะ ละลายแค่นิดเดียวนะ น้ำก็จะละลายแค่นั้นเอง นะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ละลายแบบเต็มไปหมดเลย ก็จะมีน้ำ น้ำ น้ำไหลหน่อยๆ น้ำไหลเล็กน้อย แต่ไม่มี ไม่มีปลานะ ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า ตรง ตรง ตรงไหนที่มันแข็งมันก็แข็งอยู่ เออ ตรงไหนที่มันละลายมันก็ละลายหน่อยๆ นะคะ นี่คือบรรยากาศประเทศฟินแลนด์นะ วันนี้ติดลบหนึ่งองศานะคะ ลบหนึ่งองศา ผลพวงจากหิมะลายละลายเมื่อสามวันที่แล้ว ละลายนิดหนึ่งนะคะ ละลายเพราะว่าบวกหนึ่งองศานะคะ บรรยากาศรอบๆนะ แต่ว่าเราไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ หมายถึงว่าถ้าเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันเป็น คลองอะไรเงี้ย เออ ข้างล่างมันอาจจะมีน้ำไหลอยู่แต่ข้างบนน่ะ มันจะปกคลุมไปด้วยหิมะไง เรามองไม่เห็น เออ ถ้าเราไม่ไม่รู้ไม่ใช่คนพื้นที่เราจะไม่รู้ว่า ตรงไหนเป็นน้ำ เออ ตรงไหนเป็นคลองอะไรเงี้ย ตรงไหนเป็นพื้นดิน ถ้าเราเดินไม่ดีเราจะยุบวาบลงไปตกตกไปในน้ำในน้ำนะ หนาวนะ เออ ถ้าน้ำไม่ลึกก็ไม่เป็นไรแค่หนาวอย่างเดียว แต่ถ้าน้ำลึกนี่แข็งตายแน่นอนนะคะท่านผู้ชม ก็อันตรายของหิมะนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสบายใจไทยฟินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย